สวัสดีครับลูกค้าครับวันนี้เราก็จะ มาดูวิธีการนะครับ การ รับซื้อตลับหมึกปรินเตอร์นะ
Sing to me,
ครับ
tell me that I'm not the one.
ที่ถูกวิธีนะครับใครมีตลับหมึกปรินเตอร์ ที่ใช้งานหมดแล้วนะครับ
Just any song,
ก็
I let you be this one.
เอามาจำหน่ายในร้านมะลิวัลย์ไอที
You know my secrets,
ได้นะครับ เข้ามาคุยได้นะ
you know my fears.
ครับ ก็จะมี
I feel how I'm a victim.
วิธีการดูหนึ่งห้ามเจาะห้ามเติมนะครับแล้วก็
I'm trapped in all your tears.
ห้ามลายแบบนี้นะครับห้ามหัวลายนะครับ
I'm in every word your lips are shaping.
หัวจะไถทิ้งเลยนะครับวิธีการ ห้าม มีสะเก็ดปลาอะไรนะครับ
And it's in your silence
หัวต้องเรียบ
that I'm slowly fading.
นะครับสวยงามแล้วก็เพิ่งหมดใหม่ ๆ นะครับ ก็
So before you go, before
นำมาจำหน่ายหรือมาสอบถามในร้าน
questions stay unanswered,
มาริวันไอทีได้นะครับ ก็ มีหลายรุ่นหลายแบบนะครับ ที่เป็น inkjet ที่สามารถนำมาขายได้นะครับ ก็รุ่นแต่ละรุ่นมีราคาที่ค่อนข้างที่จะ แพงนะครับ ก็ใครมีมานะครับ เราก็จะให้ราคาพิเศษสุดนะครับ ส่งมาทาง ไลน์ก็ได้นะครับ ว่ามีรุ่นไหนรุ่นไหนบ้างนะครับ ในรุ่นแต่ละรุ่นนะครับ ที่เรารับซื้อส่วนมากจะเป็น inkjet ที่สามารถเติมได้นะครับ ที่เรารับซื้อนะครับ โอเค วันนี้ก็ชมวิดีโอกัน ง่ายๆกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมี วิดีโอต่อไปเรื่อยๆนะครับ มาทำให้ลูกค้าได้ชมได้ดูกันนะครับ